สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวันนี้มีเรื่องราวมานำเสนอเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ใกล้ตัวทุกครัวเรือนเลยนะคะพูดถึงเรื่องของนมแม่นั้นมีส่วนสำคัญมากๆในการที่จะสร้างภูมิต้านทานให้ลูกน้อยแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการของเขาจนถึงวัยที่เติบโตขึ้นเลยค่ะมีข้อมูลทางวิชาการแล้วก็พิสูจน์ได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะคะเด็กแรกเกิดแล้วก็ได้กินนมแม่จนกระทั่งโตหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือหกเดือนแรกของชีวิตจะทำให้พวกเขาแข็งแรงมีพัฒนาการที่ดีมีอารมณ์ดีด้วยนะคะนอกจากนี้สัมผัสจากแม่สู่ลูกในตอนที่ให้นมลูกนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยล่ะค่ะแต่ปรากฏว่าการจัดเก็บข้อมูลจำเป็นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ออกมากลับพบว่าทุกครัวเรือนมีคุณแม่ที่ไม่สามารถให้นมบุตรในช่วงหกเดือนแรกได้นะคะตกเกณฑ์เป็นจำนวนมากค่ะหัวข้อนี้มีชื่อว่าเด็กแรกเกิดไม่ได้กินนมแม่อย่างน้อยติดต่อกันหกเดือนแรกหัวข้อนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ค่ะจากข้อมูลจปท สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เด็กแรกเกิดไม่ได้กินนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อยหกเดือนแรกติดต่อกันมีจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบหก คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง จากทั้งหมดที่ตกเกณฑ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสอง คนค่ะภาคที่ไม่ผ่านเกณฑ์สูงสุดก็คือภาคใต้ร้อยละ ยี่สิบจุดสี่สี่ รองลงมาคือภาคกลางร้อยละ สิบสี่จุดแปดเจ็ด ภาคเหนือร้อยละ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด และภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ แปดจุดเจ็ดเก้า ตามลำดับจังหวัดที่ตกเกณฑ์ในเรื่องนี้มากที่สุด สิบ ลำดับแรกก็คือจังหวัดราชบุรีร้อยละ หกสิบจุดศูนย์ห้า ระนองร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามสอง ขอนแก่นร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดสาม นนทบุรีร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง สมุทรสาครร้อยละ สามสิบเก้าจุดศูนย์แปด นครศรีธรรมราชร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จังหวัดตากร้อยละ สามสิบห้าจุดสามเจ็ด จังหวัดพิจิตรร้อยละ สามสิบห้าจุดสองเจ็ดจังหวัดปราจีนบุรีร้อยละ สามสิบสี่จุดสามสอง และจังหวัดสงขลาร้อยละ สามสิบสามจุดแปดแปด ตามลำดับค่ะ สถิติที่เห็นนี้ได้รับการจัดเก็บจากทุกครัวเรือน แปดล้านสี่แสน กว่าครัวเรือนในชนบท เจ็ดหมื่น กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศนะคะ แล้วสถิติที่ออกมาก็กลายเป็นปัญหาที่คนไทยจะต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนสูงเป็นอันดับที่สองเลยค่ะดิฉันไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของนมแม่มานะคะ ไปฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับสถิติเหล่านี้กันค่ะ ดิฉันมาขอความรู้และขอความเห็นเพิ่มเติมจากแพทย์หญิงสิริพัฒนาสิริธนารัตนกุลซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกุมารเวชศาสตร์และหัวหน้าแผนกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ซึ่งคุณหมอยังเป็นกรรมการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้มีพัฒนาการในเรื่องของการรณรงค์แล้วก็มีคุณแม่จำนวนมากเลยที่ใส่ใจให้นมบุตรตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงหกเดือนนะคะคุณหมอว่าเอ่ออยากจะเน้นย้ำเรื่องอะไรให้แก่คุณแม่ที่มีทารกแรกเกิดอีกบ้างคะ
ค่ะหมอคิดว่านะคะให้คุณแม่นะเห็นความสำคัญนะของนมแม่เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันจริงๆอะ
ค่ะ
ว่ามันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับนมผสมถ้ากินนมแม่แล้วเนี่ยทารกจะได้เรื่องของภูมิต้านทานเรื่องของความรักความอบอุ่นจากคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ให้แค่ได้หกเดือนนะคะให้ได้ต่อเนื่องเลยนะถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งปีสองปีเนี่ยอยากจะเน้นย้ำว่าให้ได้นานทีนี้ถ้าให้ได้นานเนี่ยสังคมเราต้องช่วยเหลือคุณแม่ด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งคุณแม่กลับไปทำงานนะคะ ก็จะมีว่าไปทำงานแล้วที่ทำงานบอกว่าเออยังให้นมแม่อยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะให้ที่ทำงานเข้าใจอ่ะว่าถึงแม้คุณแม่กลับไปทำงานแล้วเนี่ยขอเวลานิดนึงให้คุณแม่ได้มีเวลาไปปั๊มนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีห้องให้คุณแม่เนี่ยได้ใช้เวลาปั๊มนมในที่ที่เป็นส่วนตัวนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยมีสักห้องนึงน่ะในที่ทำงานจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะปั๊มนมต่อให้ลูกได้แล้วก็จะกินนมแม่ได้นานอย่างที่เขาต้องการนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะมันมีดัชนีชี้วัดจากข้อมูลที่จัดเก็บของจปท.คือความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนในชนบทนะคะปรากฏว่ามีภาคที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องนี้ค่ะคือคุณแม่ไม่ให้ลูกได้ดื่มนมจนถึงหกเดือนแรกเกิดเนี่ยนะคะภาคใต้ไม่ผ่านเกณฑ์มากที่สุดรองลงมาก็คือภาคกลางภาคเหนือและก็ตะวันออกเฉียงเหนือตามลำดับค่ะทีนี้พอแยกเป็นรายจังหวัดก็จะมีสิบลำดับแรกที่ตกเกณฑ์อย่างเช่นราชบุรีระนองขอนแก่นนนทบุรีสมุทรสาครนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็จังหวัดตากจังหวัดพิจิตรจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสงขลาตามลำดับคุณหมอเห็นคร่าวๆแบบนี้เห็นภาพอะไรไหมคะ
อืม เออหมอมีความเห็นว่าอย่างนี้นะคะจังหวัดที่บอกทั้งหมดเนี่ยเราสังเกตดูสิคะว่าจะเป็นจังหวัดที่อาจจะมีเรื่องของแรงงานหญิงที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะอาจจะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านเรื่องของอ้ายพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ประมง ค่ะ
ซึ่งแรงงานเหล่านี้เนี่ยพอเขาแต่งงานมีลูกคลอดลูกแล้วเนี่ยบางครั้งเขาต้องทำงานต่อได้หยุดการแค่สามเดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นมาใครเลี้ยงเขาต้องเอาลูกกลับไปให้พ่อแม่เลี้ยงที่ต่างจังหวัดที่เป็นบ้านเดิมของเขา
ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้เขาไม่สามารถให้นมแม่ได้นานได้
อืม
ซึ่งจุดนี้เนี่ยทางมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยก็เห็นความสำคัญนะคะเราก็ได้ลงไป ดูเรื่องของการให้มุมนมแม่ในสถานประกอบการเนี่ยเราจะมีโครงการอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ออกไปให้ความรู้กับคุณแม่ในโรงงานว่าถึงแม้ว่าจะกลับมาทำงานแล้วเนี่ยเราจะปั๊มนมอย่างไรจะเก็บน้ำนมอย่างไรแต่ว่าอันนี้เราค่อยๆเริ่มทำก็จะมี
อ๋อ ค่ะ
โรงงานส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในโครงการของเรา แล้วก็สามารถทำได้สำเร็จ คือมีเรื่องของห้องให้นม
ค่ะ
ห้องปั๊มนม แล้วก็เก็บนม แล้วเขาใช้วิธีอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
Delivery
อืม
แพ็คแข็งเนี่ยส่งกลับไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดได้เลย
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ และกระบวนการในการส่งนี่ทำยังไงคะ
คือในเรื่องของการเก็บนมแม่แช่แข็งเนี่ยนะต้องบอกว่าพอแช่แข็งปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเก็บได้นานนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราห่ออย่างดีเลย ห่อหนังสือพิมพ์ใส่โฟมปิดอย่างดี ส่งบขสก็มีนะรถ
ส่งบขสเนี่ยเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ไปนัดรับกันไงฮะพอนัดรับถ้าสมมติว่าระยะเวลาเนี่ยหมอว่าเดินทางในเมืองไทยอ่ะมันไม่เกิน
ค่ะ
หกชั่วโมง
เจ็ดแปดชั่วโมงอย่างสูงสุด
มันอยู่ได้นะใส่น้ำแข็งแห้งนะคือต้องใส่น้ำแข็งแห้งคือมีวิธีไปดูวิธีได้เลยในเว็บไซต์นะคะหรือว่าใน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ของมูลนิธิศูนย์นมแม่เนี่ยจะมีวิธีว่าการส่งนมแม่แช่แข็ง Delivery กลับบ้านให้ลูกเนี่ยทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ คุณหมอคะ นอกจากบรรดาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเอง รวมไปถึงมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหลักในการให้ความรู้แล้วก็รณรงค์เรื่องนี้อยู่เนี่ยนะคะ หน่วยงานไหนควรจะเข้ามาดูแลเพื่อเอื้อให้คุณแม่ได้ให้นมบุตรแรกเกิดจนถึง หก เดือนมากที่สุด แล้วก็วิธีการคือหน่วยงานไหนควรเข้ามาทำอะไรคะ
จริงๆตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็กระทรวงแรงงานใช่ไหมฮะที่ต้องมาดูแลเรื่องหญิงที่ทำงานในโรงงานนะคะแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการก็มีส่วนเหมือนกันนะให้ความรู้ที่จะให้ความรู้กับเด็กๆตั้งแต่สมัยที่อยู่มัธยมเลยอะความจริงต้องให้ความรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเรื่องความประโยชน์ของนมแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมีความร่วมมือหลายๆส่วนทุกภาคส่วนมีส่วนช่วยทำให้หญิงเนี่ยสามารถจะให้นมแม่ได้นาน
ค่ะ รายการของเราจะเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการให้เด็กกินนมแม่ในช่วง หก เดือนแรกนั้นสำคัญอย่างไรค่ะ
นมแม่เนี่ยจะมีประโยชน์กับทารก หลายทางด้วยกันเลยค่ะตั้งแต่เรื่องของสมองเรื่องของร่างกายภูมิต้านทานเรื่องของจิตใจความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณประโยชน์ของนมแม่บอกว่าเป็นเรื่องขององค์รวมหลายๆอย่างรวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการนะคะนมแม่ช่วยให้แม่ลูกมีความสัมพันธ์ที่ดีเวลาลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยก็ต้องการพบลูกใช่ไหมคะอุ้มขึ้นมาดูดนมแม่เนี่ยความสัมพันธ์แรกเกิดเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ที่แม่อุ้มลูกขึ้นมาดูดนมแม่นี่แหละค่ะพัฒนาการเด็กเนี่ยมันจะมีหลายด้านจะมีเรื่องของทางด้านเรื่องของครอบครัว สังคมรอบตัวด้วยเรื่องของพ่อแม่แล้วก็เรื่องของการอุ้มดูดนมแม่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอุ้มดูดนมแม่เป็นเพียง ส่วนประกอบหนึ่งในการช่วยพัฒนาการเด็กการอุ้มลูกขึ้นดูดนมแม่เนี่ยจะเป็นการช่วยทำให้ ทารกเนี่ยได้รับการกระตุ้นประสาทสัมผัสน่ะทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่เรื่องของตามองเห็นหน้าแม่ในระยะใกล้ที่แม่อุ้มนะคะเรื่องของหูลูกเขาได้ยินเสียงเสียงหัวใจคุณแม่เต้นใช่ไหมคะนะคะเรื่องของประสาทสัมผัสผิวหนังเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเวลาแม่อุ้มลูกเนี่ยจะมีการเนื้อแนบเนื้อสัมผัสที่ผิวหนังสัมผัสต่างๆเหล่านี้แหละที่จะส่งสัญญาณไปยังสมองของลูกอะค่ะทีนี้ทุกครั้งที่อุ้มลูกขึ้นดูดนมแม่เนี่ยมีการกระตุ้นสัญญาณสมองไปที่สมองของลูกทุกครั้งเลยยิ่งอุ้มบ่อยยิ่งมีการกระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เซลล์สมองของลูกที่อุ้มขึ้นมาดูดนมแม่เนี่ยก็มีรับการกระตุ้นเนี่ย จากการอุ้มและการดูดนมตลอดเวลา ถ้ายิ่งอุ้มดูดนมแม่บ่อยก็กระตุ้นบ่อยก็จะมีสายใยประสาทเนี่ยเพิ่มมากขึ้นการที่เด็กจะมีพัฒนาการก็จะรวดเร็วแล้วก็เต็มตามศักยภาพที่เขาควรจะเป็นนะคะสารภูมิต้านทานในนมแม่เนี่ยมี แต่ว่า ในนมผสมนมผงเนี่ยไม่มีค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารภูมิต้านทานอันนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาจากมนุษย์จากคน แล้วก็ ส่งผ่านไปยังลูกมนุษย์คือลูกคนผ่านทางนมแม่นะคะไม่สามารถที่จะเอามาทำเป็นผงเพื่อจะเป็นนมผงได้ว่างั้นเถอะหรือถึงแม้ว่าจะเอามาทำเป็นนมผงได้ก็ไม่ใช่ของนมแม่ และมันผ่านความร้อนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสารที่มันผ่านความร้อนมาแล้วเนี่ยนะคะที่มันจะมีภูมิต้านทานเหมือนกับนมแม่นั้นไม่มีทางนะคะ และที่สำคัญอีกอันนึงต้องบอกว่านมแม่เนี่ย เป็นนม ที่มีชีวิตนะ ชีวิตเนี่ยมันอยู่ในนมแม่เลย ในน้ำนมแต่ละหยดเนี่ยเอามาส่องดูนะมันก็จะมีเซลล์ต่างๆเยอะเลย เพราะฉะนั้นเซลล์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ เวลาเราลงไปในร่างกายทารกเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีเชื้อโรคเข้ามาตัวหนึ่งเนี่ยไอ้เซลล์ต่างๆเหล่านี้แหละมันก็จะจับกินเชื้อโรคเลย พอจับกินเชื้อโรคเสร็จปุ๊บเชื้อโรคก็ไม่สามารถจะเข้าสู่ร่างกายทารกได้อะค่ะนี่คือความแตกต่างเพราะว่านมผงเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนเรื่องของเซลล์ที่มีชีวิต จะเป็นแต่ผงแห้งๆแต่ของนมแม่เรานี่เป็น สารที่มีชีวิตนะคะนมแม่เนี่ยให้นานเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นหมายความว่าไงหมายความว่าลูกอะค่ะเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองอะว่าเขาจะกินนานเท่าไหร่อะเด็กบางคนนะเขาทานนมแม่ของเขาอะ ไปถึงสี่ขวบห้าขวบก็มีนะคะจนกระทั่งวิ่งได้ไปโรงเรียนอนุบาลกลับมาก็กินนมแม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีกำหนดเวลาค่ะนมแม่เนี่ยมีประโยชน์เสมอสำหรับเด็กทุกอายุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กทารกแรกเกิดเด็กวัยเตาะแตะหรือเด็กวัยไปโรงเรียนแล้วก็ตามไม่มีกำหนดอายุ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความรู้จากจปท สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ รวมทั้งดิฉันเองก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ สามารถให้นมบุตรได้ตั้งแต่วัยแรกเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หก เดือนแรกหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายผลักดันในเรื่องนี้ให้สำเร็จด้วยค่ะ เข้าไปพูดคุยเรื่องนี้กันต่อได้ในสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ